สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมองค์พระพิฆเนศที่ประดิษฐานอยู่ในห้องศรีวิชัย อาคารมหาสุรสิงหนาท ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งเป็นองค์พระพิฆเนศสี่กรที่ได้มาจากจันทสิงหาสารี เกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นศิลปะชวาตะวันออก มีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก มีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร มีลักษณะเป็นประติมากรรมจำหลักศิลานูนสูง ประทับนั่งบนบัลลังก์กะโหลกมนุษย์ พระหัตถ์ขวาบนถือขวาน พระหัตถ์ซ้ายบนถือพวงลูกประคำ พระหัตถ์ขวาและพระหัตถ์ซ้ายล่างถือถ้วยขนม ทรงศิราภรณ์ประดับด้วยกะโหลกมนุษย์ แม้แต่กุณฑล พาหุรัด เข็มขัดก็ยังประดับด้วยลวดลายของกะโหลกมนุษย์ ตามประวัติกล่าวว่า ผู้สำเร็จราชการแห่งเกาะชวา ซึ่งเป็นชาวฮอลันดา ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ในคราวที่พระองค์เสด็จประพาสชวา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ขอพรแห่งองค์พระพิฆเนศจงประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขและความสำเร็จ ขอบคุณครับ